สวัสดีครับผมต่อจาก ทางตรงนะครับผมตอนนี้สิไป ภูกาฬสินธุ์ครับผม ว่าโค้ง กาฬสินธุ์ เสียว บ่ จากไฟแดงแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง ภูกาฬสินธุ์ครับผมต่อจากภูสกลนครครับ ว่าโค้งสกล สุดแล้วจะเจอโค้งกาฬสินธุ์นี่ซ้ำไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม รอไฟแดงแป๊บนึงครับผม บรรยากาศแบบนี้แหละครับผมทั้งบ้าน เดี๋ยวพา ไปทาง โค้งกาฬสินธุ์ครับ ไป ว่าไปเลยครับผม ว่ามันสิ บ้านไหนครับ ภูกาฬสินธุ์ ตรงไปก่อนครับผม ก่อนจะฮอดโค้ง ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดี FC ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์นะครับผม ครับคือเก่าแล้วครับผมขับรถ เบิ่งป่าเบิ่งภูเขาคือเก่าแล้วครับผม ที่ท้ายครับอยู่โลกกรุงเทพครับ คักเลยบรรยากาศป่าแบบนี้นะครับ ฝนตกลงมาเขียวแบบนี้ครับผมน้ำแรงก็ ธรรมดาเนาะป่าเนาะครับ ตรงไปเรื่อย บรรยากาศคักครับผม โล่งๆเลยครับผม ครับกินลมไปนำทางครับ โอ้ ทางดีอยู่ครับผมใช้ได้ครับ มันจะเป็นโค้งปราบเพื่อนบ่โค้งหลายคือโค้งปิ้งงูบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเด้อ ว่ามันสิโค้งส่ำใด แล้วครับผม ก็เริ่มขึ้นภูแล้วครับผม โค้งนิ่มๆไปก่อนแล้วครับผม ยังบ่ถึงโค้งอันตรายปานใดเนาะ โค้งสองแล้วครับผม โค้งกับโค้งภูพานไหนสิหลายกว่ากันครับผม ทางขึ้นครับผม ก็ทางขึ้นภูแล้วครับ มีกับขวามือก็ค้ำกันไว้แล้วครับ เดี๋ยว ลงไปนี่มันเหวครับผม สูงคือยอดเขาครับ ทางพอขับได้แล้วครับผม ขับดีๆอยู่ รู้สึกว่าอันตรายบ่ได้ครับผม ฝีมือบ่แข็งอย่าขึ้นนะครับเด้อ ทางโค้งครับผมหลาย ผมบ่ขับบ่เก่งหรอกครับผม ไปได้ซื่อๆ ไปมั่วๆครับ พู้นโค้ง โค้งกับเบิ่งทาง เบิ่งกำแพงกั้นไว้กันรถตกครับผม ปลอดภัยดีครับผม มาได้ครับ ซ้ายมือก็บ่สูงครับ ขวามือสูง นี่ครับผม ขับเลยนะครับ บ่มีรถ จั่งขับง่ายครับผม อย่าไป อย่าไป โค้งนิ่มๆครับผม บ่โค้งหักศอกคือโค้งปิ้งงูดอก คิดว่า ขับสบายครับผม อากาศเย็นฉ่ำดีครับ กลางวันกลางคืนก็ โอ้ย เปรียวครับผม แต่ว่าเย็นหนาวกว่าแล้วครับผม โค้งไปเลยครับผม ผมแล่นเลนอื่นเลยนะครับผม เพราะมันยังบ่ได้เลี้ยวโค้งครับผม ย้านโค้ง ครับ แบบนี้แหล้วผม มันรถโล่งๆเนาะ คันรถหลายก็ขับบ่ได้ครับผม ถ้ามันมีรถก็เลี้ยว มันจั่งเลี้ยวง่ายครับ ฝีมือบ่ดีก็ต้องระวังแบบนี้ครับผม ยอดเขาเลยครับ กำแพงขัน โอ้ย สวยวะครับพี่น้อง นิ่มๆครับผม นิ่มๆ บ่หักศอก โอ้ หวานเจี๊ยบดูครับผม ครับ ผู้ใดฝีมือคือสิขับดีครับผม อ่อนไม้อ่อนมือดีแล้ว ขับนะครับ ทาง <laughs> ขับไปเลยครับผม 70-80 พอดีครับ ขับไปเรื่อย ใส่ บรรยากาศฟังเพลงแผนทางครับผมเนาะ มันโค้งมาหลายโค้งแล้วครับ จักโค้งแล้วบ่ครับ ลืมแล้วครับ ข้าท่านขับเพลินๆ อยู่ครับผม โค้งที่บ่หวาดเสียวคือภูพานเนาะครับเนาะ มันไปเรื่อยแบบนี้ครับผม สายนักบิดมาเล่นโค้งทางนี้นะครับเด้อ ครับ สนุกครับผม บ่อันตรายครับผม หวานเจี๊ยบ โค้งแบบหวานเจี๊ยบครับผม นิ่มๆ ครับผม
อาจารย์ครับ
โค้งครับผม
จะปรึกษาหน่อยครับ
มาพี่น้อง
ข้าวผมไม่รู้
นี่แหละครับ คือภูกาฬสินธุ์
ฉีดเพลี้ยไฟไปแล้ว
แซงไปเลยครับผม โอ้ บิ๊กไบค์ไปแล้วครับผม
จะเขียวดี
โอ้ บ่กล้าขับแบบบิ๊กไบค์ครับผม ขับผู้เดียวเนาะ ไฟคันละผม มาเลย ไปเลย โชคดีครับ เจอกันปั๊มน้ำมัน <laughs> โค้งไปเลย หายวับเลยผม โอ้ ไปได้เลยครับ บ่กล้าแล้วครับ ย้าน ฝีมือผมบ่ถึงครับผม เล่นโค้งบ่เก่ง ชอบทางตรงครับผม
พอหลังจากนั้นประมาณ
นิ่มๆ ไปที่แล้วครับผม เกียร์นิ่มๆ ไปที่แล้วครับ โค้งปราบเซียน <laughs> โค้งหวานเจี๊ยบครับพี่น้อง เป็นไง จักโค้งแล้วบ่ ลืมแล้วครับ นับเอาเองเด้อครับ ผู้ใดเบิ่ง <laughs> โอ้ หายวับเลยครับ บิ๊กไบค์ไปแล้ว ผมบ่ฝีมือปานนั้น ย้านทางโค้งครับผม อุ้ย โค้งอีกแล้วครับผม โค้งกับตรง ตรงกับโค้งครับผม สลับกันไป สุดยอดแล้วครับทาง โค้งอีกแล้วครับผม โอ้ย นับโค้งเอาเด้อ โค้งสวยงามครับผม เบิ่งวิวข้างทางไปนำ เล่นโค้งมานำ นิ่มๆ ทางอาจจะขรุขระนิดหน่อยนะครับเนาะ เป็นบางช่วงครับ แต่บ่ถึงอันตรายครับผม ชาวบ้านชาวป่ามาเห็ดนี่มาหาเห็ดเต็มเลยครับผม หาเห็ดเผาะหลายๆ นี่ โคกป่าพวกนี้ครับผม เห็ดออกหลายครับ อย่าไปอย่าไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มาเบิ่งมาชมตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์ก็ ขับรถ เบิ่งป่าเบิ่งเขาไปสิแหละครับผมพี่น้อง อยู่กรุงเทพว่ามีภูเขาเบิ่งครับผม มีแต่แถวไอ้ลำตะคองแล้วถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ ขอบคุณทุกคนนะครับผม พาไปเบิ่งโค้งภูกาฬสินธุ์ครับ เดินโค้งไปเลยครับอู้ไปแล้วครับ ภาษาคือกันครับผม เอ้ยเสียงนิ่มๆครับผมโค้งปราบเซียนครับ แต่ว่าเซียนอีหลีคือสิฝีมือหรอกครับเพราะเซียนปลอมก็เสีย หลุดโค้งได้นะครับ ครับพอดีพอดีครับผมอันตรายทางโค้งเนาะ ทางไปเลยครับผม ครับกินลมไปเรื่อยจมน้ำทางไปเรื่อยครับ <laughs> ตรงแล้วครับผมวิดโค้งแน่ก็ตรงแล้ว ตรงไป แซงไปแล้วครับผมไปเรื่อยครับ ขับขี่ปลอดภัยเด้อครับรถตู้ ผู้ใดมาทางนี้ก็ขอให้ขับปลอดภัยทุกคนนะครับผมขับเบาๆนะครับผม โค้งหลายแล้วครับผม ครับพอดีพอดีครับโค้งแบบนี้ ไปเรื่อยๆครับผม40 50นะครับโค้งนี่ก็โค้งปราบเซียนนะครับผมว้าวขนหัวลุกครับผม <laughs> สำหรับผมเด้อคนอื่นก็สิบ่ปานใดหรอกครับผม โค้งปราบเซียนเนาะ บ่แม่นโค้งปราบเซียนตุ้ยนะครับผม <laughs> โค้งนิ่มๆครับผมมันหวานเจี๊ยบ ไปแบบหวานเจี๊ยบนะครับแบบนี้ ทางกับขลุกขลักนิดหน่อยครับผมบ่ถึงอันตรายครับ จุบอดเขาครับเดี๋ยวสิลงเขาแล้วครับผม นิ่มๆนะครับไปเรื่อยๆรถตู้พาไปครับผม ผมเปลี่ยนเลนก่อน <laughs> ทางบ่ดีก็เปลี่ยนเลนครับผม บ่มีรถก็เปลี่ยนเลนนะครับผม ช่วงนี้9 โมง 10 โมงครับผมมันเลยบ่ค่อยมีรถหลายครับผม ผมมาแต่เช้าอยู่ ขึ้นภูพานโค้งปิ้งงูก็แล้วมาทางตรงก็มานี่แหละครับผม ภูเขาต่อกันครับผมจากภูกาฬสินธุ์กับภูสกล ไม่ใช่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะบรรยากาศแบบ เดินโค้ง วิวสวยๆข้างป่าแบบนี้ก็ เมืองไทยกับมีป่าสวยงามเหมือนกันนะครับเนาะ ตรงไปตรงไปครับผม ที่ที่บ่โค้งหลายคือ โค้งปิ้งงูดอก โค้งปิ้งงูโค้งหักศอกโพดครับ โค้งนี้ก็โค้งธรรมดาครับผม ความคิดผมบอกว่า โค้งนี่แหละครับผมโค้งนิ่มๆบ่อันตรายครับผม บ่ถึง สูงถึงนั่นนะครับผมทางตรงดีครับผม ข้างป่าก็บ่ลึกบ่เสียวพอได้ครับผม โค้งนี่แหละครับผม โค้งหวานเจี๊ยบ ภูกาฬสินธุ์ก็บ่เสียวคือภูพานปานใดครับผม ฝนบ่ตกบ่แถวนี้ครับใบไม้ยังบ่เกิดโค้งไปแล้วครับผม โค้งสวยๆแบบนี้โอ้ยคักบ่ครับผมผมเปลี่ยนเลนเลยเด้อบ่มีรถ <laughs> โค้งอยู่แล้วครับผม โค้งคือสิ ทางลงนะครับนี่คือทางลงครับผม ลงจากภูกาฬสินธุ์ครับ ตรง โค้งอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศลมเย็นดีครับผม สวยครับผมเล่นโค้งเทโค้งหวานเจี๊ยบครับผม <laughs> สุดยอดครับเย็นดีครับผม อยู่ทั้งยอดเขาครับผมตอนนี้ เล่นเขาไปก่อนครับผม ใครอยู่ครับเพราะมีเหล็กกั้นข้างๆอยู่ครับผม ทางใต้ก็เป็นภูเขาข้างอยู่ครับผมปลอดภัยดีครับผม เทโค้งหวานๆไปแบบนี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับเด้อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งที่ซี่แหละครับผม ผิดพลาด เบ้าบ่มวนเบ้าบ่หยังผิดไพ่ ผิดก็ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับเด้อ ขับลมกินลมไปน้ำทางอีกทีครับจมไปน้ำทางครับผม มันจะบ่ห่วงนอนครับผม พูดขาป้าพูดอุ้ยเหล็กกัน ปลอดภัยดีครับผมมาเลยครับผมนี่ที่ช่องยอดเขาครับ โคนะครับนี่ปลอดภัยดีครับผมบ่อันตรายครับผม ขับขี่ปลอดภัยทุกคนต้นไม้ก็หลายทางทางกับวิวก็งามงามครับผม ครับกินลมไปน้ำมีสี่ครับเพลินๆครับผม โค้งนิ่มๆไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดี ทางก็งาม คนขับรถก็จมไปลำธารหวานๆเจี๊ยบครับผม โค้งหวานอีกโค้งหลายบ่พี่น้องนับได้บ่ เข้ามาเบิ่งจบแล้วนะครับเด้อ <laughs> ใช้คลิปมาตัดต่อครับผม เอาแบบง่ายๆสิพี่น้องเบิ่งนะครับอย่าฟ้าวเบียร์กันเด้อครับเด้อเบิ่งกันไปเรื่อยๆก่อน คือทางลงครับผมแซงไปแล้วครับผมจมน้ำทางไปก่อน ครับผม อุ้ยขาดครับพี่น้อง คือทางลงนะครับ เบาคันเร่งเด้อครับผม ลงมานะครับผมภาษาอีสานลงมาภาษาไทย ทางสั้นบอกครับผม ผมไม่จักครับผม บรรยายภาพบรรยายคลิปออกชิดออกชิดแล้วแต่ที่คิดได้ครับผม โอ้ยรถทัวร์ก็หวานเจี๊ยบโอ้ยทางครับผม นับโค้งซอยกันเด้อผู้ใดเข้ามาเลย ตอบผมนะครับเด้อผู้ใดจะโค้ง ตอบถึงไข่ทราบบาทครับผม ตรงไปครับทางกับทุกคักแน่นึง ทางลงครับผมขาขึ้นกับบิดขาลงกับเบาคันเร่งครับผม ภูกาฬสินธุ์แบบนี้นะครับผม หวานเจี๊ยบเลยครับโค้งหวานเจี๊ยบ ทางลงนะครับเบาคันเร่งนะครับโค้งอีกนะครับผม อุ้ยแต่ว่าโค้งแบบนี้ผมก็กินเลนนะ <laughs> บ่มีรถครับผม ทางนั้นบ่มีรถผมเลยเล่นโค้งแบบนี้ครับผม รถมาผมก็อยู่เลนผม มาละส่วน ผมก็เลยกินโค้งเล่นหวานเจี๊ยบไปนำครับผม <laughs> บ่อันตรายครับผม ข้างทางก็ คือทางธรรมดาครับผม หวานเจี๊ยบแล้วครับผม แต่ว่าฝนตกก็อันตรายนะครับผมลื่นอยู่ผมก็เห็นอยู่ ลื่นลงทางลงแบบนี้ครับผมรถกระบะ หวานเจี๊ยบครับผมหวานเจี๊ยบโค้งนะครับผมโค้งไปแล้วครับ สบายสบายอย่าหลับเด้อ <laughs> โค้งหลายกันลุ้นตลอดทางครับผม หวาดเสียวบ่ครับพี่น้อง กับโค้งปิ้งงูได้หวาดเสียวกว่ากัน ทางลงครับผมโค้งลงไปเรื่อย บ่ ป่าไม้บ่เสียวหลายคือภูพานครับผม ภูกาฬสินธุ์แล้งบ่คือบ่มีต้นไม้ต้นไม้มีอยู่ครับใบบ่เขียว ฝนบ่ตกบ่ทางนี้ โค้งนะครับผม เจี๊ยบนะครับโค้งหวานเจี๊ยบ ทางนั้นก็มีกำแพงกันไว้อยู่ครับผมป้องกันไปก่อนปลอดภัยไว้ก่อน ทางนี้บ่มีหยังครับผม ก็เรียนนำทางปกติแหละ ปิดไปผมยาวไปผมยาวไปเลยครับผม โค้งอีกแล้วครับผม เล่นโค้ง แอวหวานบ่ครับผมแอวหวานคือเจ้าของช่องนะครับ โค้งแอวหวานครับผมโค้งหวานเจี๊ยบ โค้งซ้ายโค้งขวาแบบนี้ หวานเจี๊ยบครับผม หวานตลอดทางผม สบายว่าบ่มีรถสวนทางมาเลยครับบ่มีรถนำหลังปานใดครับผมสบายครับสบายครับซิวๆครับ โค้งหวานเจี๊ยบครับผมแบบนี้เฮ้ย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 เกือบหลุดเฮ้ย เรื่องขับเรื่องญาติครับผม แข็งไปหมดละมือครับผม ครับกินรถหวานเจี๊ยบแบบนี้แหละครับผม บ่บาดเสียวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคนพากนี่นะครับผมเดี๋ยวจะคนขับนี่แหละ คนอื่นเขาไม่เสียวหรอกครับ คือทางลงครับผมหวานเจี๊ยบเหรียญเอวหวานเอวหวานเจี๊ยบไปเลยนำทางครับ โอ้ไปนี่แหละครับ ตรงครับผม ตรงไปอีกเขา ลงไปนี่ก็เป็นอำเภอสมเด็จครับผม กาฬสินธุ์ครับ เป็นโค้งเทโค้งไปน้ำทาง ทาง ครับปลอดภัยดีครับผมบ่อันตรายครับผม ก็คือ ภูสกลนครครับผมโค้งปิ้งงูมัน เป็นโค้งหักศอกโพดอันนี้โค้งหวานเจี๊ยบดีครับผม โค้งเหล่นเอวหวานดี บ่อันตรายครับคือภูสกล ครับ มีหมู่บ้านข้างทางที่เรา โค้งอีกแล้วครับผมโค้ง นิ่มๆครับผมหวานเจี๊ยบ ตรงไปอีกกับโค้งอีกแล้วครับผม โค้งทางลงนะครับผม สิลงเขาเหรอครับ โค้งซ้ายโค้งขวาเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้นะครับแจ้งเตือนให้ด้วยครับเด้อจะได้ถ่าย ปะถ่ายทางถ่ายโค้งหลายๆที่นี่ให้เบิ่งแบบนี้ครับผม นานๆมีทีครับผม คลิปนี่ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์ออกทัวร์ภูเขา ทางโค้งแบบนี้ กลับกรุงเทพแล้วครับ อย่าไปอย่าไป
ค่ะคดีสะเทือนขวัญเลยนะคะกับการพบผู้เสียชีวิตถูกเผานั่งยาง
ลงมาจากเขาแล้วครับผม เดี๋ยวติดจอด
ในสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่หมู่ที่
ถ่าย
1 ตำบล
วิวภูเขางามๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม
กะประเสอำเภอสิเกาจังหวัดตรังช่วงดึกของ 10 พฤษภาคมคือเมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวผมติดจอดเบิ่งก็ครับผมว่า
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบจุดนี้จะเป็นเนี่ย
เจ้าพ่อสากันดีขับขี่ปลอดภ
ร่องน้ำลึกเกือบ 2 เมตร แล้วอัยู่แถวๆขนำร้าง
ย
ไปเจอร่างมนุษย์ 3 คน
จอดก่อนแป๊บหนึ่งครับผม
แต่ละคนคือไหม้เกรียมมีเศษยางรถยนต์มากกว่า
มากับตุ๊กตา
10 เส้น
นั่งท้าย
พอนำร่างของผู้เสียชีวิตเอามาตรวจสอบก็จะมีร่างของนายสุรเชษฐ์หรือว่าตัวเชษฐ์คนนี้อายุ
รุ่นแทบตายพะนะวะเสียวเสียวพะนะวะ
69 ปี ชาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ยังมีร่างของนายอนันต์อายุ 49 ปีนะคุณผู้ชม
พูนนี่แหละครับผมมาแล้วครับนี่ ฮัลโหล
อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็นายวีรยุทธ์อายุ
ยกโป้เฮ้ย ยกขึ้น
41 ปีคนนี้เป็นชาวอำเภอนาฝางจังหวัดขอนแก่น
เป็นไงเสียวบ่ เท่า
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกน้องของสุรเชษฐ์ก็ไปเจอทั้งชิ้นส่วนกระดูกกะโหลกมนุษย์
พูนครับทางที่ลงมาเมื่อกี้ครับผมพูน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
จึงไปตรวจพิสูจน์แล้วนำร่างทั้ง 3 คน
คลิปนี้ก็
ส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
จบเพียงแค่นี้เลยครับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะถ่าย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบต่อนะคะนอกจากร่องน้ำที่ไม่มีน้ำ
ภูเขาแถวลำตะคองให้บรรนะครับ